โอเค ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X สอง นะทุกคน ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Lucky NEKO นะคะ หรือว่าน้องแมวของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พกงบมา สองร้อย นะทุกคน ก็จะมาลองปั้นแมวด้วยงบ สองร้อย นะทุกคน อ่ะ ทุกคนวันนี้ก็ลิมาเล่นอยู่ที่ Mega Game หกห้า นะ มาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะเพื่อนๆ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนๆ อ่ะ วันนี้นะ ก็ สองร้อยสี่ นะ ก็ขอเบ็ดห้าแล้วกันนะทุกคน <coughs> วันนี้นะคะ ทุนน้อยนะคะ ก็จะค่อยๆไล่เบ็ดไปแล้วกันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันว่า Lucky NEKO วันนี้สำหรับทุนน้อยนะคะ ลิจะสามารถปั้นได้ไหมนะทุกคน ก็ค่อยๆไล่ไปแล้วกัน เพราะว่าทุนไม่ค่อยเอามาเยอะเท่าไหร่นะคะวันนี้ ก็มาดูว่าจะรอดหรือเปล่าทุกคน ต้องลุ้นไปพร้อมๆกันนะ วันนี้นะคะลิเห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ แตกเกมนี้เยอะมากนะคะทุกคนนะ Lucky NEKO นะคะเพื่อนๆ เออ ก็ลิก็ดูในกลุ่มนะคะ เขาพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เอ้า scatter มา สวยงามแม่ แจมๆไป มาถึงก็ได้เข้า free game เลย คือแบบ อืม สวยอยู่นะ ได้เข้ามาแล้วไม่รู้จะรอดไหมทุกคน ต้องรอดสิ free game นะทุกคน คำว่า free game คือเราหมุนฟรีนะทุกคน เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าฟรีคืออะไรนะทุกคนนะ เวลาเราเล่นเกมที่มันมีเข้าฟีเจอร์อะไรอย่างงี้ฟรีๆเนี่ย ก็อยากจะเข้าไงทุกคน เพราะว่ามันหมุนฟรีนะ ถ้าไม่ได้เข้าก็คือเราต้องหมุนเสียนะทุกคน หมุนเสีย bet <laughs> ก็แล้วแต่ว่าเราจะ bet เท่าไหร่อะ รู้สึกว่าเกมกำลังมาดีนะคะเพื่อนๆ อ้าปากทำไมก้อน ตอนนี้ งงมากแม่ ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าอากาศทุกคน ฝนตกนะ ทำให้น้ำท่วมนะ ตอนนี้คือแบบ เออ สงสารคนที่เขาน้ำท่วมนะ อยากจะไปช่วยอ่ะทุกคน ไม่ใช่อยากค่ะ เดี๋ยวจะไปช่วยค่ะแม่ เออ นะ ก็ไปช่วยบริจาคของนะคะทุกคน เออ โอ้โห ขาดซูชิช่องแรกนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เหลือสองหมุน อ่ะ คุณก็พอไปวัดไปหว่าได้อยู่ อ่ะ ถ้าเจเข้าคือสวย อือหือ ต้องการ อ่ะ ทุกคน วายเข้า very good สวยงามทุกคน โอ้ เหลือหนึ่งหมุนทุกคน เบ็ดห้าทุกคนนะ กำลังไหลมาดีเลยค่ะแม่ นะ วันนี้ โอ้ คูณยี่สิบสองนะ สปาของทุกคน ห้าเจ็ดเก้า ก็มาดูกันนะทุกคนว่า เออ ตอนนี้นะคะ เราได้มาครึ่งทางแล้วนะแม่ เราไม่ตามทุนนะคะ ตอนนี้นะลินำทุนนะ จริงๆก็สามารถหยุดได้นะคะทุกคน แต่ว่าลิดูจากลายเกมแล้วนะเพื่อนๆ เกมมันกำลังมานะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ ก็ยังเล่นไปต่ออีกนิดนึงละกันนะ แต่จริงๆแล้วก็ได้มากกว่าทุนก็หยุดได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะ ลิแนะนำไม่ให้ทำตามเด็ดขาดนะเพื่อนๆนะคะ <laughs> ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อ่ะ อันนี้สวย ก็ใครนะคะที่ชอบดูนะ อย่าไปเล่นนะทุกคนนะ ดูแค่ลิเล่นก็พอแล้วนะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะทุกคนอะ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินะคะทุกคน ได้ทำเกมสนุกๆให้ทุกคนดูนะ อุ๊ย ปากสั่น เป็นอะไรก่อนปากสั่น เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ยังแบบนำแบบสบายๆ สวยๆเลยค่ะแม่ ยังไม่ครบหนึ่งร้อยหมุนเลยค่ะแม่ ตอนนี้นะ เฮ้ย ถ้าเข้าอีกก็คือแบบแมวบักนะ โอ้โห แมวบอกไม่บักง่ายๆหรอกนะ เวลานี้นะคะทุกคน เออ เราก็ยังวนเวียนอยู่ที่นะ แปดร้อยนะทุกคน ยังไม่ขึ้น หนึ่งพัน นะคะทุกคน ดูท่าทางแล้วนะ ยังไม่ถึงเวลานะ <laughs> ปลอบใจตัวเองอยู่ทุกคนนะ ตอนนี้ อ่ะ เบ็ดห้าทุกคนตอนนี้นะคะ ลิยังหมุนไม่ครบ หนึ่งร้อย หมุนเลย ก็รอให้หมุนให้ครบก่อนละกันนะ โอเค โอ้โอ้ย โอ้ย จะบอกว่า โอเค you ready <laughs> โอเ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 อ ไม่ได้นะทุกคน Are you ready โอเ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 อ โอเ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 อ จริงๆไม่ได้ร้องอย่างนี้นะคน จริงๆมันไม่ได้ร้องอย่างนี้นะ ก็ร้องมั่วซั่วไปซะงั้น อ่ะ What the fuck <coughs> อาหารตอนนี้นะคะทุกคนรู้สึกว่าน้องลักกี้ของเรานะ ยังนิ่งๆอยู่ทุกคนนะ เหมือนเพิ่มขึ้นลดลงอยู่อย่างเงี้ย ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ยังเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรนะ ชุดให้มันได้มากกว่านี้นะ ฟรีเกม อาจจะเข้าหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ทุกคน บึมบัมบึมบัม Are you ready? <laughs> ฉันพร้อมแล้วเมื่อไหร่ scatter จะเข้า อู้ โอ้ my god ยกแผงก็จริงแต่แบบ คูณน้อยนะทุกคนก็ต้องทำใจหน่อย แต่ว่าก็ได้อยู่นะทุกคนสำหรับเป็ดห้านะ ถือว่าจัดได้โอเคเลยแหละทุกคนอะ มันก็วนเวียนอยู่จริงๆทุกคน วนเวียนอยู่ เจ็ดร้อยแปดร้อยประมาณนี้ Are you ready? พร้อมแล้ว scatter เข้ามาได้แล้วนะ ช่วงนี้เพื่อนๆเล่นเกมไหนแตกบ้างทุกคนนอกจากเกม Lucky แล้วนะ เพราะว่าลีก็เล่นแต่ Lucky นะ เพื่อนๆคนไหนเบื่อเกมอยากจะขอเกมอื่นก็ขอเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆ ก็ Lucky Neko นะคะ ก็ยังเป็นลูกรักของ ลิอยู่นะคะทุกคนนะ ส่วนสาวถ้ำก็เหมือนจะ มาเป็นอันดับหนึ่งแต่ก็ยังสู้แมวไม่ได้อยู่ดีนะคะทุกคนเพราะว่า Are you ready? เอาล่ะทุกคน ถ้าเกิดมันไม่เพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวลิจะว่าจะหยุดอยู่ที่เจ็ดร้อยเนี่ยแหละทุกคนนะ Are you ready? อืม เออ ลิรู้สึกว่ามันอยู่ตรงนี้จริงๆอะทุกคน หรือว่าเป็นเพราะลิไม่เปลี่ยนเบ็ดวะทุกคน แต่แบบเบ็ด ห้าทุกคนนะ เบ็ดยาวๆมาเลยนะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าลิเบ็ด ห้าทุกคนนะ หมุนไปสักสามร้อยหมุนไปถึงไหม <laughs> ทุกคนว่าถึงไหม Are you ready? O B G P N O O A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  O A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  วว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 ว ฉันว่าแล้วมันวนอยู่ตรงนี้จริงๆ เอาแหละทุกคน คือแบบลัคกี้นะ ลัคกี้เนโกะนะ คือเหมือนแบบขี้เกียจที่จะแตกให้อะไรแบบนี้นะ หรือเราเดาผิดพลาดไปทุกคน เรดาร์ของลี ผิดพลาดเหรอวันนี้ แต่แบบเห็นเพื่อนๆแตกเยอะอยู่นะวันนี้ ทุกคนจากทุนสองร้อยนะทุกคน ตอนนี้นะคะลีแตกมาประมาณเจ็ดร้อยลดเหลือเหลือลงมาประมาณหกร้อยทุกคน ก็ถือว่าเยอะมากกว่าทุนนะ แต่ คือลายเกมมันมาดีไง หรือว่าเป็นเพราะลี bet ห้าวะทุกคน หรือว่ามันต้องเปลี่ยน bet แต่ก็อยากลองทุกคนนะ ลองแบบไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะ Are you ready? ทุกคนอาจจะแบบโอ้ ไม่ต้องงุนหงิดไปนะคะ อันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่ลีอยากลองนะคะแม่ สำหรับทุนสองร้อยนะคะ ก็อยากจะลอง bet ห้ายาวๆนะทุกคนนะ ถ้าสามร้อยหมุนมันจะนานไปไหมทุกคนนะ อยากรู้เหมือนกันนะ แต่ฟรีเกมก็เข้าไปแค่รอบเดียวเองนะทุกคนนะ หมุนมาจะสิบกว่านาทีแล้วตอนนี้คือแบบ ฟรีเกมเข้ามาแค่รอบเดียวเท่านั้นเองนะเพื่อนๆ จริงๆนะ scatter มันมาสามตัวจริงๆ แต่ว่า อุ้ย ขาดพัดช่องสาม My God เอาละค่ะ ลีคิดว่าลี น่าจะทำอย่างที่คิดนะทุกคน ก็คือน่าจะให้เดี๋ยวหมุนไปอีกสักนิดนึงนะ ให้มันแตกไปถึงประมาณเจ็ดร้อยนะคะทุกคน อย่างน้อยนะคะ ก็ได้กำไรประมาณห้าร้อยนะคะทุกคน อ่ะดูซิว่าลิจะสามารถทำได้ไหมนะทุกคนนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกแล้วก็รับชมมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามกดไลค์ให้กันนะทุกคน ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะคะทุกคน กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อเป็นการไม่ให้พลาดเกมใหม่ๆที่ลิลงนะคะทุกคน อ่ะ scatter วึบวึบ ไม่ได้จะเข้าง่ายๆนะคะทุกคน ไม่ได้จะเข้าง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้โห คิดถูกไหมเนี่ย คิดถูกไหมเนี่ย comeback ไหมทุกคน เอเข้าช่องแรกคือได้อยู่นะ อ่ะ ได้เลย ได้เลย อ่ะ อีกนิดนึง อีกห้าสิบ ได้ไหม โอ้ น้อย อ่ะ อันนี้ได้ไหม โอ้ ขาดซูชิช่องกลางนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เมื่อกี้ถ้าเข้ารู้เรื่องนะ รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยทุกคน รู้เรื่องเลยค่ะ อ่ะ เหลือประมาณสามสิบนะทุกคน โอมจะมีโอกาสกลับไปอยู่จุด จุดนั้นหรือเปล่า อ่ะ ทุกคนจุดนี้ได้อยู่ ได้อยู่มา อือผัดนาให้ อ่ะ สวยทุกคน โอเค very good ทุกคนนะ รู้เรื่องมากเลยทุกคน Oh my god หยุดนะคะ หยุด หยุด โอเค ทุกคนสำหรับเกม Lucky Neko วันนี้นะคะสำหรับทุน สองร้อยนะทุกคน ก็แตกมา เจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดสองสาม นะทุกคนก็ถือว่าได้กำไรประมาณ ห้าร้อย นะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลิด้วยแล้วกันนะ ส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะ วันนี้ลิก็ทำแบบที่สุดแล้วทุกคนนะ คอนเทนต์ที่แบบทุน สองร้อย เบ็ดห้าบาทนะ ประมาณ สองร้อย หมุนทุกคนนะ ก็นี่แหละอย่างที่เห็นนะทุกคนนะ ก็ได้มาประมาณ เจ็ดร้อย นะทุกคน โอเคนะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็กดติดตามช่องของลิด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ก็ see you นะคะทุกคน เจอกันเกมหน้าค่ะทุกคน บุยบุย